ตอนนี้นะคะ รัฐก็อยู่ไต้หวันอีกแล้ว รัฐจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสามเมืองของตอนเหนือไต้หวันนะ มีที่เที่ยวทางประวัติศาสตร์ อาหารการกิน แล้วก็สถานที่ช้อปปิ้ง คาเฟ่ที่ถ่ายรูปแบบนี้นะคะ ตามรัฐมาได้เลยนะคะ ตามมาตามมา ตอนนี้รัฐอยู่ที่หลงจิน Gorgeous Town Community แห่งใหม่นะคะ โดนใจวัยรุ่นชาวไต้หวันมากๆนะคะ รัฐมีอีกหนึ่งไฮไลท์ของไทเปที่อยากพาเพื่อนๆไปลอง เป็นตลาดกลางคืนที่คนไต้หวันชื่นชอบมากๆ วันนี้รัฐอยู่ที่ตลาดลินเจียงแล้วนะคะ คนไต้หวันเรียกว่าฮงกวา Night Market นั่นเองนะคะ ตอนนี้รถยังไม่จบขอพาเพื่อนๆนะคะ ไปถ่ายรูปที่สวยๆที่หนึ่งตามสัญญาค่ะ ใครที่มาที่อีหลานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามาท่องเที่ยวกันเชิงสุขภาพนะคะ สามารถมาแช่ออนเซ็นแช่บ่อน้ำร้อนผิวสวยๆได้เลยค่ะ ไหนๆเราก็มาที่บ้านเกิดของศิลปินดังแล้ว รัฐก็ไม่พลาดที่จะไปสถานที่อาร์ตอาร์ตซึ่งที่นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์หลานหยางนั่นเอง หลานหยาง Museum หรือพิพิธภัณฑ์หลานหยางค่ะ
ตัวอาคารของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นฝีมือการออกแบบของสถาปนิกชาวไต้หวันที่ชื่อว่า เหยาเหรินสี่ หรือคริสเหยา
ยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่น่าจะถูกใจสายอาร์ตแน่นอนเลยอย่าง National Center for Traditional Arts นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะนั่งรถไม่ไกล ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วจากพิพิธภัณฑ์หลานหยางค่ะ ที่นี่ National Center for Traditional Art ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็น Community Mall ย่อมๆแบบนี้นะ มีกลิ่นไอบ้านแบบโบราณโบราณให้เราได้สัมผัสกันค่ะ ใครที่เป็นสายชิลสาย slow life ต้องชอบแน่นอนแล้วก็ได้ช้อปปิ้งนะคะ ซื้อของติดไม้ติดมือกันไปแน่นอนค่ะ
Daxi Tea Factory เป็นโรงงานชาของไต้หวันที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องการผลิตชามาอย่างยาวนาน ซึ่งนอกเหนือจากการผลิตแล้วก็ยังโดดเด่นในเรื่องการชงชาอีกด้วย
เมื่อขึ้นมาชั้นสองนะคะ รัฐก็พบกับบานหน้าต่างสีฟ้าสดใสแบบนี้ ที่สำคัญจุดนี้ยังเป็นจุดที่สวยงามถ่ายรูปลง ไอ จี Story กันได้อีกด้วยค่ะ หลังจากที่จิบชาและเดินชมโรงงานกันอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ถึงเวลาที่รอคอยแล้วอย่างการช้อปปิ้งนะคะ วันนี้รัฐจะพาทุกคนไปที่ Gloria Outlets ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังของไต้หวันและของเถาหยวนค่ะ ที่นี่เป็น destination ปิดทริปของใครหลายๆคนด้วย ไปกันค่ะ Gloria Outlet เป็นแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังของที่นี่ค่ะ อยู่ใกล้กับสนามบินนานาชาติเถาหยวน เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยแวะมาช้อปปิ้งที่นี่ก่อนบินกลับบ้านกันค่ะ